สวัสดีค่ะ ใส่ซิทคนละครึ่งกันเด้อ สิสิ้นเดือนแล้วเงินยังหลายเนาะค่ะ ยันได้ส่งเพิ่นคืนอยู่ลืมลืม หาเอา แนวมีประโยชน์กัน
ต้องจะเบิ่งเด้อ
มามามา
เอาว่ามา
ตอนลูกค้าอันนั้นก็ข้าวนึงก็สิมา
เดี๋ยว
เออเออ
ก็ไล่หนีแล้วนะ
มันแม่นไผเข้ามา
เจ้าจักเลยรอละฮับก่อนนะ
บ่บ่จัก
ศูนย์ หนึ่งศูนย์สองห้าหนึ่งสี่
ของไผอันนี้
ของฉัน
ของของหนึ่งศูนย์สองห้าหนึ่งสี่
นี่นะคะพี่น้อง
โอเคโอเค
ที่นี่จะมาเอาติ๊บกระติ๊บข่าวใหญ่นะคะ
ปล่อยท่านได้เอา
วันนี้มาใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ
จักบาทจะลองมึงเด้อมันสิฮักข่อยอยู่บ่
สิเบิร์ดเดี๋ยว ยังเอายังบ่ท่านได้ครบเลยลืมนะคะพี่น้อง
อืม
นี่นี่จะเอาติ๊บข่าวสิมาเอาติ๊บข่าวมือละคู่ละคู่ละคู่
หนูเพี้ยนคือมามาจับซอย
อ้าวอย่าปาก
จ้าจ้าจ้า
นะคะ
หน้าคนนะจ้า
กลับเลยกลับเลยไปเลยชิวๆ
จ้า หากันเด้อ
จ้า ป๊าดเท่ขนาดเลย <laughs> เท่มากเท่มาก เหมือนลิง อย่าคือลิงเนาะพี่น้อง <laughs> คิดเงินแน่ค่ะ
จ้า อะไรหรอ
เป็นเท่าใดสองกระติบนี่ ถ้าว่าอั่น กายเงินกับมืออื่นเด้อ
จ้า
ปลายมันเหลือเท่าใด
ร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยสี่สิบค่ะลดแล้วนะคะ
จ้า อะ
ลดแล้ว หน่วยร้อยแปดสิบเหลือคิดให้ร้อยเจ็ดสิบค่ะ
จ้า
ลดแล้วสามร้อยสี่สิบ
บัดที่นี่ ข้างสี่สิบเนาะ
จ้าค่ะสี่สิบ
เดี๋ยวมืออื่นสิมาใหม่เด้อ
จ้า
<laughs> จะมาจะมาใส่ซิทใหม่เด้อมืออื่นเด้อ
จ้าจ้า
จะเอาติ๊บข้าว
ใส่ถุงอยู่อ่ะยายเอ้ยหิวอ่ะ
อ้าวก็พายเป็นอยู่เนาะ
ยายมาหาคนสวยไป
ก่อนอย่างเดียว
อืม
นี่เด้อค่ะพี่น้อง ติดคนละครึ่งนะคะ แล้วก็ติ๊บเขาใหญ่ใส่เข่า มาได้ไฟสิมากินข้าวนำ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จบลงเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุก การติดตามทุกการรับชมนะคะทุกกำลังใจนะคะที่มีให้ที่นี่อยู่ทุกมือทุกมือเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อสำหรับความหักแพงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ